สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการทำมาโครอย่างง่ายกันนะครับ จะทำยังไงไปดูกันครับ การทำมาโครนะครับ ก็จะเป็นการทำงานซ้ำๆเนี่ยให้มันเร็วขึ้นนะครับ โดยที่เวลาเราจะทำตัวงบทดลองนะครับ ให้สามารถเอาไปใช้งานต่อได้เนี่ย โดยปกติเราก็ต้องทำหลายขั้นตอนทีเดียวนะครับ แล้วก็ต้องทำกันซ้ำๆเนี่ยทุกๆปีเลยทีเดียว แต่ทีนี้นะครับ ถ้าเราสามารถเอามาโครมาใช้ได้เนี่ย เราก็จะทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามีไฟล์ดิบแบบนี้เลยนะครับ เป็นตัวงบทดลองที่ได้มาจากระบบนะครับ เราจะต้องทำไงบ้างอ่ะลองมาดูกันครับ อย่างแรกนะครับ เราจะต้องทำการจัดรูปแบบมันให้เรียบร้อยนะครับทำให้มันสามารถเอาไปใช้งานต่อได้นะครับ โดยการที่จัดระเบียบมันนะครับ ทีนี้สิ่งต่อมาที่จะต้องทำนะครับ ก็คือเราจะต้องตัดคอลัมน์ที่เราไม่ได้ใช้งานออกนะครับ โดยที่ผมจะตัดยอดยกมาทั้งหลายออกนะครับ แล้วก็จะเหลือไว้สำหรับยอดคงเหลือนะครับสำหรับแต่ละบัญชีนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือจะทำการซ้ำยอดนะครับ ให้ทุกบัญชีเนี่ยออกมาเป็นศูนย์นะครับ ก็จะเห็นว่าก็จะต้องใช้เวลาสักประมาณเกือบๆหนึ่งนาทีนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราสามารถใช้มาโครเข้ามาช่วยได้ ก็จะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ ลองมาดูกันว่าถ้าจะทำมาโครจะต้องทำยังไงกันนะครับ ผมกลับมาที่รูปแบบตัวข้อมูลแบบตั้งต้นนะครับ เราก็จะไปเริ่มการ Record Macro กันนะครับ โดยที่ไปที่ View นะครับ แล้วก็ไปที่ Macro แล้วก็ไปที่คำว่า Record นะครับ ทีนี้เราจะตั้งนะครับ ชื่อตัว Macro นะครับ ว่าเราจะตั้งชื่อมันว่าอะไร ผมขอตั้งชื่อว่าเป็นงบทดลองแล้วกันนะครับ ก็คือ ที บี นะครับ Shortcut Key เราอาจจะเป็น Control J ละกันนะครับ Control Shift J นะครับ เก็บไว้ใน Workbook นี้เลยนะครับ เก็บไว้ใน Personal Macro ก็ได้ครับ ทีนี้ต่อมานะครับ เราก็จะเริ่มการ Record แล้วนะครับ พอเริ่มการ Record เราก็จะเริ่มจากการที่มันจะจับการทำงานของเรานะครับ ทั้งหมดเลย โดยที่อ่ะผมจะเริ่มทำการ unmerge ข้อมูลก่อนนะครับ แล้วก็จัดรูปแบบนะครับ ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็จะทำการลบคอลัมน์ที่เราไม่ต้องการนะครับ กด delete นะครับ แล้วก็จัดตรงนี้นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ทีนี้เราก็จะไปทำการหยุด record macro กันนะครับ ก็เป็น stop recording นะครับ ก็เป็นอันเสร็จละ ทีนี้มาดูกันว่าถ้าเกิดเราเริ่มตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วเราใช้คำสั่ง macro จะเกิดอะไรขึ้นนะครับกด Ctrl Shift J เสร็จแล้วครับ เป็นไงครับ เร็วขึ้นเยอะไหมครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ หรือว่าถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์หรือว่าอยากให้เราทำเรื่องอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็บอกพวกเรามาได้เลยนะครับ ภายใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ